ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณความรักของพระองค์ ที่มีต่อชีวิตของลูกในทุกๆวัน แม้ในยามยากลำบาก ในยามโดดเดี่ยว ในยามเจ็บปวดและสิ้นหวัง ลูกรู้ว่าพระองค์อยู่กับลูกเสมอ พระองค์ไม่เคยละหรือปล่อยมือไปจากลูกเลย ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังแบกภาระหนัก ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้เขามีความอดทน ให้เขาผ่านปัญหาที่เผชิญไปได้ด้วยกำลังของพระองค์ ขอให้เขาระลึกอยู่เสมอว่า พระเจ้ากำลังทำสิ่งยิ่งใหญ่ ผ่านความทุกข์ยากที่เขากำลังเผชิญอยู่ ขอพระเจ้าประทานความชื่นชมยินดี ให้พวกเขามีความหวัง และอดทนต่อความยากลำบาก ลูกขอกำลังของเขาอยู่ในพระองค์ ขอทรงช่วยกู้เขาจากความทุกข์ยากทั้งสิ้น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน